แต้มบน สอง ตัวบนแอดแสงเดือนครับผม งวดที่ผ่านมาได้ สี่ กับ ห้า บวกกันเป็น เก้า ครับผม เข้า เก้า ตรงๆ นี่ครับ งวดเก้าแอดแสงเดือนเด้อครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยครับ ตามกันต่อคลิปแรกวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสิบแปด นี่ครับ นี่แหละครับ แต้มสองตัวบนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแอดแสงเดือน งวดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย นี่คืองวดเก้าแอดแสงเดือนเด้อครับผม หกแปดเก้าศูนย์ เข้าเก้าตรงเต็มเต็มครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า นี่แหละครับ งวดนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วิวเดิมเหมือนเดิมครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขข้อมูลแต้มบนแอดแสงเดือนมาแบ่งปันให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขสมมันมันนำกันครับ วันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดนี้นี่แหละครับ ตามกันต่อแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ เดี๋ยวคลิปสองอ่าบนเก้าชุดมาแล้วครับแอดแสงเดือนเดี๋ยวจัดให้ครับผมคลิปแรกตามแต้มบนไปก่อนมื้อนี้แอดแสงเดือนมาสองคลิปไปเลยครับท่านผู้ชม มาด่วนๆครับจากแม่ เอฟ ซี ใจดีนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมน้ำโชคครับจะตามให้ เอฟ ซี ทางช่องไปเรื่อยๆครับรอลุ้นเดี๋ยวคลิปสองจะกลับไปอัดอยู่เฮียนเด้อครับท่านผู้ชมคลิปสองแอดแสงเดือนเมื่อวานก็ลงแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายเซียนสารคามแล้วก็เลขฝันพ่อใหญ่แล้วก็เลขฝันหลวงพีนี่แหละครับตามสำนักด้วยกันวันนี้มาตามต่อแอดแสงเดือนครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดคือมื้ออื่นใกล้สิฮอดแล้วครับท่านผู้ชมเข้ามาเรื่อยๆวันนี้วันอาทิตย์พฤศจิกายนวันที่สามสิบครับบรรยากาศตอนแปดโมง แปดโมงเช้าครับท่านผู้ชมไปหาเก้าโมงนี่แหละครับแดดเพิ่งออกแรงๆเลยครับท่านผู้ชมแดดเพิ่งออกเจ็ดโมงกับท่านแดดออกอยู่ครับแปดโมงไกลเข้ามาเรื่อยๆเก้าโมงนี่คือแดดออกเต็มที่นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผมถ่ายวิวธรรมชาติครับเป็นแดดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี แดดดีจังซี่บ่ครับแดดดีแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดด้วยครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นจักหน่อยครับท่านผู้ชมบ่ลดลงปานใดเพราะว่าในพยากรณ์อากาศเพิ่นก็แจ้งเลยเนาะครับเบิ่งข่าวเมื่อคืนมื้อนี้ก็ตามที่เพิ่นกล่าวไว้อีหลีครับนี่แหละครับอุณหภูมิก็สิสูงขึ้นประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบองศาได้ครับมื้อนี้นี่แหละครับก็ไคแน่บ่หนาวเกินไปครับอุณหภูมิพออยู่อยู่ครับแต่ละมื้อที่ผมมาคลิปนี้หนาวขนาดครับตั้งแต่มาตั้งแต่วันที่สิบสามพฤศจิกายนจนมาฮอดวันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้วันที่สามสิบก็ถือว่าอุ่นขึ้นนี่แหละครับ ไคอยู่ครับ แต่ยามคืนก็หนาวเหมือนเดิมแต่ยามมื้อเช้ารู้สึกว่าเย็น เย็นบ่คักครับ อุ่น อุ่นมากกว่าประมาณนี้ครับใส่เสื้อกันหนาวก็พออยู่อยู่ นี่ครับท่านผู้ชมเอาตามกันต่อครับแนวทางตัวเลขแต้มบน แอดแสงเดือนครับหรือว่าแต้มสองตัวบนงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆครับท่านผู้ชม รอลุ้นนำกัน ในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนี่แหละครับงวดเก่าผมก็เอามาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันแล้วเด้อครับผม มักกะจัดขัดกะผ่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับหากมักคลิปนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะขึ้นหัวหมวนให้ เอฟ ซี ทางช่องเด็บเขามา เบิ่งนำกันเยอะๆเนาะครับ ฝากติดตามในเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยครับบ่ผิดพลาดหม่องใดกะเข้ามาติชมได้ครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขปัญหาให้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแต่ว่าวิวกับวิวเดิม เอฟ ซี ทางช่องกะสิมีเบื่อบ้างเนาะครับ ตอนนี้ยังหาวิวอื่นบ่ได้กะไปหนองแน่ อยู่เฮียนแน่อยู่วัดแน่แล้วก็มาหน้านี่แหละครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปไส อยู่กับ อาคินหน่อยกับออมน้ำโชคนี่แหละครับไปห่างกันบ่ได้ เพราะว่าบางทีมีเรื่องให้ใส่แน่ก็ได้สบายใจกัน ออมน้ำโชคก็ค่าเอาลูกนอนเนาะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ นี่แหละครับ ยังย่างบ่ทันเป็นเว้าบ่ทันได้ก็ ยากแน่แหละครับช่วงนี้ เอา ค่อยๆผ่านไปนะครับท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับผม เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แอดแสงเดือนครับผม วันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดแต้มสองตัวบนครับ สี่ห้าเก้าศูนย์ครับงวดนี้มาแล้วนี่คืองวดใหม่ครับ อ่าอันนี้คืองวดเก่าครับท่านผู้ชมนี่ครับแต้มสองตัวบนงวดเก่าได้ครับงวดว่างหันเพื่อในหกแปดเก้าศูนย์เข้าเก้าเต็มเต็มๆครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเข้าเก้าเต็มเต็มสำหรับแอดแสงเดือนงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกพฤศจิกาหกสิบแปดนี่แหละครับ งวดนี้มาแล้วครับวันที่หนึ่ง ธันวาคมเลยครับท่านผู้ชมเอา แคปหน้าจอได้เลยครับเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆจากแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็เซียนแม่นๆแต่ละท่านนะครับเดี๋ยวคลิปสองคลิปสามจะตามให้อย่างต่อเนื่องครับ คลิปสองจะเป็นแอดแสงเดือนเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้พ่อใหญ่ก็ฝันดีครับท่านผู้ชมก็ได้บอกให้ เอฟ ซี ทางช่องไปที่เรียบร้อยแล้วครับหมู่บ้าน ลงให้แล้วคลิปที่สอง ฝากติดตามย้อนหลังให้เด้อครับผม นี่แหละครับเพื่อมันเข้าแล้วเสียดายบ่ได้ติดตามจังซี่เนาะครับอย่างหน่อยก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ก็ยังดีครับท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งซ้อมๆเบิ่งไว้บางเทื่อมัน ยังบ่ถูกใจ เอฟ ซี นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับ อยู่ที่ดวงพ่อแม่พี่น้องทางช่องทุกท่าน พิจารณา เบิ่งนำกันครับผม เอาลองเบิ่ง แคปหน้าจอได้เลยครับผมแอดแสงเดือน หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดนี่แหละครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องด่วนๆแล้วครับผม บรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับ อุณหภูมิก็คงที่พอดีครับบ่หนาวเกินไปบ่คือมื้อวาน มื้อวานนี่หนาวสุดยอดเลยครับ มื้อนี้ยังปกติไคแน่อยู่ครับจะออกร้อนไปเลยล่ะครับมื้อนี้ความรู้สึกครับจะร้อนไปเลยช่วงเช้าๆถ้าเที่ยงบ่ายนี่ก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับยี่สิบเก้า สามสิบองศาไปเลยเอาช่วงนี้อุณหภูมิแปรปรวนกลับไปกลับมาฝากให้ เอฟ ซี ทางช่องดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับผมเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเดินทางมาบ้านกะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านเด้อครับปีใหม่ไทยเฮาใกล้เข้ามาแล้วมื้ออื่นก็เริ่มอ่าหนึ่งธันวาใกล้จะฮอดปีหน้าแล้วครับอีกบ่กี่วันบ่กี่เดือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆลุยกันต่อแนวทางตัวเลขก็สิตามต่อให้ เอฟ ซี อยู่ประจำนี่แหละครับลองเบิ่งนำกันนี่นะครับคลิปนี้แอดแสงเดือนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอานี่แหละครับแอดแสงเดือนนี่คืองวดเก่าครับท่านผู้ชมสำหรับแอดแสงเดือนเนาะครับแต้มสองตัวบนแคปหน้าจอเอางวดเก่าก็ได้ครับเพื่อ เอฟ ซี ทางช่องอยากจะนำไปเบิ่งนำกันนี่คืองวดใหม่ครับสี่ห้าเก้าศูนย์นี่แหละครับเอาท้ายคลิปนี้กะบ่มีหยังไรครับให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ถูกหวยเรื่องเงินมันๆปังๆนำกันในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดหรือว่ามื้ออื่นเฮานี่แหละครับแต้มสองตัวบนท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดแสงเดือนเด้อครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขแม่นๆมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับอวยพรให้ทุกท่านครับให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงครับมันๆเดินทางมาบ้านเฮากะแคล้วคลาดปลอดภัยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ